สาวเดือนปาดใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ แช่แข็ง แกงแล้วใหม่ๆพี่น้องฮ้อนๆเลย สวัสดีค่ะ สาวเดือน ชาแนลจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวเดือนได้นี่จ้า แกงเห็ดผึ้งค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเกาลัด เห็ดผึ้งน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ เห็ดผึ้งชนิดนี้มันสิน้ำดำสิค่ะ สาวเดือนต้มถิ่ม ต้มน้ำถิ่มรอบนึงแล้วค่ะ เพราะว่าเขาแนะนำให้ต้มน้ำถิ่มรอบนึงเนาะค่ะเนาะ เห็ดผึ้งชนิดนี้เนาะค่ะเนาะ รสชาติสิหวานคือกันค่ะ หวานน้อยกว่าเห็ดผึ้งหวานเนาะค่ะเนาะ สาวเดือนแกงใส่ใบผัก ใบบักกูดค่ะพี่น้อง แล้วก็ต้นหอมเนาะค่ะเนาะ ผักสาวเดือนบ่ได้ไปตลาดไปซื้อค่ะ แกงได้ส่ำ <laughs> นี่ค่ะ แกงเท่าที่เฮามีนี่แหละค่ะพี่น้องจ้า กินกับแจ่วค่ะพี่น้อง แจ่วปลาแดกค่ะ แจ่วปลาแดกตอนค่ะ <laughs> แจ่วปลาแดกตอน <laughs> จ้ำเป๊ะๆเนาะพี่น้องเนาะ แจ่วปลาแดกตอนพริกผงค่ะพี่น้องจ้า ใส่น้ำใบยะนางมันก็ดำไปนำเลยค่ะ ตื่มกันเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าแนะนำว่าแกงใส่น้ำใบยะนางท้องจั่งบ่อืดค่ะ กินเห็ด แซ่บพี่น้องเอ้ย วันนี้สาวเดือนกินข้าวเหนียวค่ะพี่น้องจ๋า ข้าวเหนียวเต็มติ๊บเลยจ้า ฮ้อนๆเนาะค่ะเนาะ สาวเดือนเอาไปข้างล่างเนาะค่ะ มาค่ะพี่น้องจ๋า มาซดแกงเห็ดฮ้อนๆกับสาวเดือนจ้ะ แก้หนาวค่ะ มาค่ะ <laughs> เว้าหลายเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตจ้ำน้ำเป๊ะๆก่อน แซ่บพี่น้อง กรุบๆค่ะ หวานแซ่บ น้ำโกโก้ สุดยอดแล้วค่ะ สีดำบ่เป็นตาแซ่บ แซ่บเด้อจ้าเด้อ แซ่บสุดยอดแล้วค่ะ แกงเห็ดบ้านเฮา จ้ำปลาแดกไป น้องเนาะ สาวเดือนปาดใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ แช่แข็ง แกงเฮ็ดแล้วใหม่ๆพี่น้อง ฮ้อนๆเลย ข้าวเหนียวดีๆค่ะ ลูกโดด บักกูด ให้มันแซ่บ ซดน้ำแก้หนาวไปหน่อย สาน้ำ สาน้ำ หามากกว่าจะได้แกงกินนะพี่น้อง เต็มตู้อยู่ค่ะ สาวเดือนเอา ถ้าไปกลับไทยเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันแซ่บไปหน่อย ก็จะว่าพี่น้อง สีกปลาแดกมันสีองสีงาม มาจ้ะ มาสีกปลาแดกกับสาวเดือน <laughs> พี่น้องคะ ยอด ก้อยก็แซ่บเนาะ จ้ำปลาแดก ทั้งจ้ำทั้งสีกอะจ้ะ ต้องแซ่บ บางอย่างแซ่บ ข้าวสาวเดือนก็เหนียวเหนียวพี่น้อง ก็ไม่ง่ายหรอก เสียงหมา บ่มีผักเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปซื้อผัก ว่าสิมื้ออื่นนะพี่น้อง มันมีคนพาไป อะไรคะ เป็นดอกอยู่ <laughs> ดอกออกๆ ออกๆ อ่อนๆ มันจะอร่อยอะไรเช่นนี้ เห็ดมันหวานจ้ะ เห็ดตัวนี้แซ่บ แซ่บกว่าเห็ดเผิ้งหวานค่ะ เพราะว่าหยังพี่จ้ะ เผิ้งหวานนะคะพี่น้อง แกงจนน้ำหวาน หวานโพดพี่น้อง สมชื่อมัน แต่ว่าฝรั่งเขาเจ้านิยมกินเห็ดเผิ้งหวาน ตักเป๊ะๆ ตำแจ่วเป๊ะๆ ยังสิวะ เข้าไป หวานพี่น้องเอ้ย ไล่หวัดได้เลย สานะ สุดยอด ความแซ่บ แกงเห็ดนี่จ้า ตามด้วยลูกโดด หมูไหลพี่น้องเอ้ย หนาว กรุบกรุบ ยำเพลินเลยจ้ะ กรุบกรุบ แกงก็เจาะค่ะ เหลือไว้หน่อยหนึ่ง กินแลง แกงพอดีอิ่มเนาะค่ะเนาะ แกงหลายกินบ่เบิดค่ะ สุดยอดฮอดปากเลยค่ะพี่น้อง จ้ำปลาแดกมันจ้ำน้ำ เบิดอย่างค่ะพี่น้อง นัวอีหลีจ้ะ แกงเห็ดสาวเดือนนัวนัว พอดีอิ่มเนาะจ้ะ เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย สาน้ำ พอดีอิ่มจ้ะ เอาละพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง โดนๆ น้องสิแกงกินจ้ะ แกงกินแก้หนาวกะได้เหงื่ออยู่จ้ะพี่น้องจ๋า กับปลาแดกต่อนสาวเดือนแซ่บหลายจ้ะ สาวเดือนบองเองค่ะพี่น้อง ปลาแดกมาจากกาฬสินธุ์จ้ะพี่น้องจ๋า สาวเดือนแบกขึ้นเครื่องมาจ้ะพี่น้อง <laughs> แบกไหปลาแดกขึ้นเครื่องมาค่ะ เอาละพี่น้องจ๋า มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจสาวเดือนได้มีแฮงเฮ็ดคลิปนี้เด้อจ้ะพี่น้อง สาวเดือนยุ่งๆ ช่วงนี้ไปเยี่ยมผู้ใดช้าก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้ะ สวัสดีจ้า